สวัสดีพี่น้อง FC ผู้รอคอยผู้ถ่าเบิงสูตรเก่งๆดังๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสูตรดังสูตรดีอยู่เลขก็ เขาดีๆดอกแต่ว่าหังจับบ่ติดพี่น้องเอ้ยผู้จับหลุดไป เลขในตารางเขา ดีๆพี่น้อง แต่ผู้จับบ่ติด คือของสูตรโบราณนะพี่น้อง สูตรโบราณนี่แม่นยำที่สุด แต่ว่า สำหรับว่าผู้จับสูตรสิแม่นยำบ่เท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คือของปู่กะเที่ยวที่แล้วเห็น วันที่1กันยายน 7887ก็มีนะพี่น้องแต่ว่าบ่เอา ไปเอาตัวอื่นซะนี่ไปเอา68ไปจังซั่น78มันบ่เอา ก็เลยหลุดไป ฟังไต้กะ จับบ่มี78 7เลข7เลข8มีอยู่แต่ว่ามันอยู่ไกลกันก็เลยบ่จับใส่กันแม่พี่น้อง ออกผลมาออก78มันบ่จับเอาหมดบัดนี้ พยายามจับให้ดีๆนะพี่น้องเนาะเอาให้ดีเอาให้หมดหมดนี่แหละ พี่น้องผู้ใดเข้ามา เบิ่งแล้วก็ ใส่เสียใส่แซ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่เสียใส่แซ่ กันหลายๆนะ ก็มีอันนึงก็สิบอก FC ไว้ คือผู้ใด สิแจ้งไว้คือว่าผู้ใดติดตามช่อง16พารวย channel ต่อไปสิจัดทำอยู่ประมาณบ่เกิน อาทิตย์ บ่เกิน3มื้ออาทิตย์หนึ่งนี่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิปิดช่องแล้ว ช่อง16พารวย channel สิปิด สิให้เหลือตั้งแต่ ช่อง ตาขุนพารวย คือว่าทางช่อง16พารวย channel มันมีปัญหาอยู่หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยมัน เลยเปิดมันเลยเดินต่อบ่ได้สิให้เหลือช่องเดียวดอกพี่น้อง บ่ว่าจังไดบัดนี้ต่อไปนี่สิบ่มีสองช่องแล้วสิมีช่องเดียว คือช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดติดตามอยู่นี่ผู้ใดได้ยินได้ฟังแล้วก็ ให้เข้าช่องตาขุนพารวยไว้นำเด้อพี่น้องเด้อติดตาม16พารวย channel ของปู่ขุนนี่หยุดแล้วเหลือตั้งแต่ ไอ้ ตาขุนพารวยเด้อบัดนี้เด้อ เอาสิทบทวนอันเก่าคือว่าอันที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ อันที่ผ่านมาก็มี ว่า สูตรโบราณล่ะพี่น้อง เลขในตารางก็มี8 6 4 1 3 70 ปู่ผมไปจับเอาตัวไกลตัวไกลตัวขามผมว่าจับใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ มีดิพี่น้อง78 87แต่ว่าหังมาจับเอาไปจับเอา14 17วิ่งก็วิ่ง0วิ่ง1เนาะพี่น้อง ก็เลยหลุดไปพี่น้อง จับ14 17 68 10 30 70หลุดพี่น้องรอบแรก อันที่สอง ก็อยู่ตัวเก่าและใกล้เคียงกันพี่น้องผิดตั้งแต่ว่า ผิดเลขไปตัวสองตัวนี่แหละหมุนกันออกไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มันก็มี6 8 6 4 1 3 4 7จับคู่กับ4 1 4 4 3 1 1 7 4 7 7 3วิ่งรูด7กับ1เขารูดดิพี่น้อง สูตรที่สอง มือนี้สิเป็นตัวใดกัมาเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าให้ขอแจ้งไว้ก่อนคือว่า ของปู่ขุน ช่องสองช่องสิปิดไปช่องหนึ่ง มันปัญหามันมีอยู่ว่ามัน มีอยู่ว่า มันปัญหาหลายช่องแรก ช่อง16พารวย channel คือว่า มันเปิดไปกับบ่ได้ดอกให้อยู่ช่องเดียวนี่แหละ มันเบิ่งกันอยู่ช่องเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มันจังสิม่วนคนหลายๆ มาเบิ่งช่องเดียว ให้ม่วนๆเลยนะพี่น้องเนาะ คนหลายๆมาเบิ่งอยู่ช่องเดียวม่วนๆ มาร่วมกันเบิ่งอยู่ช่องเดียวเด้อพี่น้องเด้อ บ่หลายใหญ่ห่าง จัดไปเลย ของสูตรโบราณ ต่องวดพี่น้องสูตรโบราณต่องวดจาก1กับบัดนี้ งวด16เขียนตารางไว้แล้วพี่น้อง ตารางเลขในตารางก็มี จับดีๆเด้อพี่น้องเด้อ จัดแม่นๆ ปู่จัดให้บ่มักก็จัดเอาเด้ออยู่ในนี้ละมาแน่นอนแต่ว่าผู้ที่จับถือบ่ FC เอาไปจับไปจัดก็ได้เด้อ852 4 1 6บ่หลายตัวดิพี่น้อง มี1 2 3 4 5มี6ตัวท่านนี้พี่น้อง อันนี้ของ บนรางสูตรแรกเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อบนราง บนราง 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 เอาเลขวิ่งกันพี่น้อง เลขวิ่ง วิ่ง 5 กับ 2 รูด รูด 5 รูด 2 รูด 5 รูด 2 วิ่งรูด 5 รูด 2 จับคู่ 1 5 1 5 1 5 1 1 5 1 4 จับให้หาคู่พี่น้อง จัดเอาเด้อ 1 5 1 4 เอานี่มานี่วะ นี่ก็ได้เนาะอีกสามคู่ 15 14 16 16 52 52 52 85 สามตัวจัดมาให้หางหนึ่งพี่น้อง เอาไว้ทางหน้าเขาพี้ละเนาะ ไว้ทางหน้าเลขสามตัวพี้ละ ในทางหน้าเขา 852 เลขสามตัวจัดไว้แถวเขาเลย 852 ให้หางเดียว ให้อันเดียว จัดให้เดียวงามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ จัดให้หางเดียวงามๆโกโก้ 852 เดี๋ยวจังเบิ่งตัวกลมตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ จัดรอบที่สองเข้าไป เอาเข้าไปอีก รอบที่สองมีตัวใดแน่ จัดไป รอบที่สองนี่สิมีอยู่หกคู่ รอบที่สอง รอบที่สองกะ อันนี้ลืมเขียนหนึ่งไหม สูตรโบราณหนึ่งพี่น้อง อันนี้เขียนตารางเลขกันพี่น้องเด้อ เขียนเลขกัน หม่องสีกว้างๆตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ กว้างๆตัวโตๆ ในตาราง จัดไป เอาไปจับเองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้จับเก่ง 7 0 8 3 7 6 1 4 นี่ของสูตรที่สอง มีสองสูตรพี่น้อง กับบนล่างคือกันเด้อ บนล่างคือกัน บนล่าง อันนี้สูตรสอง วิ่งก่อน วิ่งก่อน เอาตัววิ่ง วิ่ง 7 กับ 1 วิ่ง 7 1 7 1 รูด 7 1 รูด เอียงแท้แล้วอยู่เลขก็ได้ อย่าดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอียงก็เบิ่งเอา เขียนบ่ตรงปานใดมื้อนี้แม่ คือเป็นจั่งซี้ วิ่ง 7 1 รูด เลขบ่ตรง เลขบ่ตรง แผนบ่ตรงเลย รอบที่สอง เอียง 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 จับคู่ จับคู่ 3 7 3 7 4 7 4 7 71 71 77 ตัวนี้ตัวแถมดอกพี่น้อง เพื่อเขามาอยู่ในนั้นเขาก็มีอยู่ 77 ตัวเติม ตัวเติม 77 08 08 41 จัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มักก็จับในตารางเอาไปเลขใส่กันเอาเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มักปู่จับให้ก็จับเอาเองก็ได้ เลขสามตัว ตัดให้หางเดียว 071 จัดไปนี่ละ สามตัวก็ได้ 071 ปู่ขุน เอ้า เป็นสระอุ สระอุเป็นสระอูไปแล้ว ปู่ขุน เอาพี่น้อง ผู้ใดมาเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ กระดิ่งติดตามไว้ เพื่อถ้าเบิ่งได้ฮู้ได้เห็น แต่ว่าสูตรโบราณนี่เก่งอีหลีพี่น้อง จับในตาราง เป๊ะทุกรอบหั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าจับบ่ถืกซื่อๆ จับแม่นๆ นี่จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ จับใส่กันกับ ที่ว่าสำนักอื่นมา ตัวใดเก่งตัวใดเน้นก็มาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลขใน <coughs> สูตรโบราณวันที่ 16 เด้อพี่น้องเด้อ 16 กันยายน 2566 กระทั่งช่อง 16 พารวย channel กับช่องตาขุนพารวย อาจัดให้ ต่อไปเบิ่ง ปล่อยเบิ่งอีกจักสองสามรอบก็สิปิดช่อง 16 พารวย channel เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องผู้ใดได้ยินแล้วก็ให้กดติดตามช่องตาขุนพารวยไว้ เดี๋ยวสิปิดช่องแล้ว 16 พารวย ปิดเบิ่งจักวางจักคราว ถ้า หรืออาจสิปิดตลอดกาลก็ว่าบ่ได้ สิจ่งไว้ช่องเดียว เพราะว่าคนเบิ่งหลายช่อง คนสับสนนะพี่น้องนะ เอาไว้ช่องเดียวคือช่องสำรอง ช่องตาขุนพารวยดีกว่า พิมพ์ง่ายๆ <coughs> มื้อนี้ของวันที่ 16 กันยายน 2566 สูตรโบราณสูตรหนึ่ง เลขในตารางก็มี แนวตรงลงมาก็ 821 แนวขวางก็ 524 แนวเลี่ยงใต้ก็ 16 กับ 46 พี่น้อง ถ้าจับแบบนั้นเนาะ ก็จับคู่ออกมาก็มี 15 25 เอ้ย บ่แม่น 15 14 16 52 85 บาดนี้สิกลมเด้อพี่น้องเด้อ สิฟันให้เด้อ สิฟันกลม กลม 52 ให้สองกลม กลุ่มนี้ให้สองกลม 15 นี่ก็รอง นี่ก็รอง มีแต่รองพี่น้อง มีแต่เก่งๆ นี่ สามตัวกะ 852 ของสูตรหนึ่ง สูตรที่สอง บนล่างคือกันพี่น้อง เลขแนวตรง ในตารางกะ 071 แนวข้างบน สามตัวอยู่ทางบนก็มี 708 ตัวรองลงมากะ 376 ตัวรองใต้ลงมากะ 14 กับ 64 พี่น้อง บาดนี้ปู่ก็สิจับคู่มา 37 47 71 77 08 41 มีหกคู่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้จัดให้คู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อ กลมเด่นคู่เดียว ตัวเดียวหางเดียว 71 หมดนี่ก็เป็นตัวรองทั้งนั้นพี่น้อง เป็นตัวรองตัวเก่งได้ทั้งนั้น พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่าน คันบ่มักปู่จับให้กัน อยู่ในตารางล่ะ เอาไปจัดเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเอฟซีสู่คนสู่คน วันที่ 16 นี่ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อ ได้รางวัลที่ 1 หาลอตเตอรี่ให้ได้เด้อ ที่ปู่จับมานี่ ปู่ว่ามันสิมีตัวดัง ตัวเด่น ตัวตันอยู่ดอก สามกลมนี่ต้องมี ตัวเด่น ตัวดัง ตัวกัน ตัวเป็นมีตัวกันอยู่แล้ว สามคู่นี่คือ 15 52 กับ 71 นี่ เอาไปคิด เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตัวบ่กลม ตัวบ่เด่นกะเป็นไปได้คือกันเนาะ มันมาได้ทุกตัวพี่น้อง ของลูกกลมๆ ลูกปิงปองกลมๆ เอาไปจัด เอาไปร่ำไปรวย เอาไปเอาโชคเอาลาภ โชคใหญ่ๆ มั่งมีสีสุขกันทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่สุดต่อไป สวัสดี